ทอดจนแป้งเหลืองสุกทั่วเราก็จะเอาขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอไข่นกกระทาไส้มันม่วงมีไส้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ทั้งตัวแป้งและตัวไส้เนี่ยใช้มันม่วงเป็นหลัก ข้างในจะเป็นไส้ที่เจ๊ปานทำแบบนี้นะคะ มีเนื้อมันม่วงข้างใน เพื่อนๆคะทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะทำความสะอาดมันม่วงนะคะ เอาไปล้างให้สะอาดนะคะ ไม่ติดเนื้อดินนะคะ แล้วเราก็จะเอามาต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ จะเอามาต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มให้มันสุกก่อน ต้มจนมันสุกนิ่มแล้วเราจะเอามาพักให้หายร้อนก่อนนะคะ มันเย็นแล้วก็เอามาปอกเปลือกนะคะข้อดีของการต้มทั้งเปลือกก็จะดีตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะแกะเปลือกได้ง่ายแล้วก็ไม่กินเนื้อมันนะคะ ดีกว่าวิธีเอาที่ปอกปอกเนื้อปอกเปลือกตอนก่อนต้มนะคะ อันนี้ก็สะดวกค่ะ ปอกเปลือกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะบี้เนื้อมันให้เละเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำตรงนี้บี้จนมันเละประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะแบ่งมันออกเป็นสองส่วน ส่วนทำไส้นะคะ เดี๋ยวจะเอาออกไปหน่อยนึง เราจะมาผัดในส่วนของไส้นะคะ เริ่มจากใส่น้ำกะทิลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาล เกลือเล็กน้อยคนให้ละลายค่ะ เสร็จแล้วใส่เนื้อมันม่วงลงไปนะคะ ผัดให้เข้าเนื้อกัน ผัดจนเนื้อมันแห้งงวดแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน ผสมตัวแป้งไข่นกกระทากันนะคะ อันนี้คือมันม่วงที่เหลือ อันนี้แป้งมันใส่ลงไปเลย แป้งสาลี น้ำตาล เกลือ ผงฟู กะทิ สุดท้ายนะคะ เอากับไข่แดงอย่างเดียวนะคะ หนึ่งฟอง ค่อยๆนวดทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตอนนี้ใช้ไม้คนไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะมือ เดี๋ยวจับตัวเป็นก้อนค่อยใช้มือนวด แป้งกับมันเริ่มเป็นก้อนเนื้อเดียวกันเราใช้มือนวดได้นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำทานเองที่บ้าน เราจะเริ่มปั้นตัวแป้งนะคะ เอามาเป็นหนึ่งก้อนกลมแผ่แบนนะคะ แล้วก็เอาไส้ มา หนึ่งลูกเล็กๆนะคะ ไส้อาจจะนิ่มหน่อย แต่ว่า มันเข้ากันได้เลยค่ะ มันเป็นไส้เดียวกัน มันเป็นเนื้อแป้ง มันม่วงเหมือนกันนะคะ เราก็จะห่อ ปิด แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลม แผ่แป้ง ใส่ไส้ลงไป แล้วก็ คลุมให้มิดเลยแล้วก็ปั้นนะคะ ปั้นเพลินๆไปค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วเอาลงทอดค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ให้แป้งมันไม่ติดกระทะ แล้วมันจะได้สุกทั่วด้วยค่ะ ทอดจนแป้งเหลืองสุกทั่วเราก็จะเอาขึ้นนะคะ น่าทานมาก เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากเลย แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ กำลังร้อนๆเลย อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน แหวกให้ดูนะคะ มีเนื้อมันอยู่ในนี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย อร่อยด้วย เจ๊ปานฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ใน YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ